มาซุงค่ะที่นายกเป็นตั้งเขามืออำเภอวิ่งแหงในคณะจะวิ่งวิงเหียงตี่ตอนเกลี้ยงใหม่ในค่ะมาข้าค่ะก่อนดีตยซ้อมกันอันนี้ซ้าเป็นดีวิวปีตั้งเขาวิ่งแหีงในค่ะอันนี้ควางดีเต้ในคณะในหันตั้งบอกุมสูงไว้ในค่ะแต่ต้นไม้ในร้อยในคณะอันนี้อยู่เหนือร้อยไว้คณะก็รเพื่อว่าหมกุมสูงแนในมันลอยมำเภอหันกะฮือในคณะอันนี้ก็เป็นตั้งเขามันในค่ะเป็นปำเภอเจ้าในขณะตั้งเขาวิ่งแหงในคะ เวียงแหงได้เนี่ยมีปีน้องไต่เขาคาอยู่ไว้ทั้งนั้นทั้งหลายเนี่ยค่ะเลยมีเตียนลองตึกปืนเจ้าหน้เนี่ยค่ะ mm. เหมือนเชือหนังห้องเหนือปืนปีวัดพาวิญอินเนี่ยค่ะเดมีโอเขาก็เชือกเขาคาเลยมวีความสายงูเขาคาสักฮาแล้อันบินหนุ่มโคน่าหนุ่มซึกขานเจ้าน้อยโฉยอย่างตาเขาคาเนี่ยค่ะ mm. ตั้งมือเวงแห่งกอดเดรยหันสะพาวาเหมือนเชือหนังดอยในตัวไม่ จังไน,นะะ่เข้าในค่าเพราะว่าเฮาคาลูกตีเกี้ยงใหม่มาในเข้าจะเล็กกว่าซื้อตัวรถไว้รถตีสร้างขึงนะะ้นในสิบขาดตังมาตังเกียงเหล่าในะคะ่าอย่างก่อนเกียงเหล่ามาก่อนดีมาตังมีแห่งสิ่งในเข้าในค่ามือเหลียวก็มาถึงที่วัดยองปิงหลงในะคะ่าวัดยองปิงหลงก็เป็นวัดยองตีเก่าเก๋ในข้าจะเป็นเหมือนเสื่อหนังลายมือไต้เฮาในค่าะคะอันเป็นใหม่นะะเนขนะ,ะ,นะไหม่ะะี่ก็เป็นจังไน ที่เป็นลายมือได้ห้างคาเมือก่อนๆเลยค่ะเพียงลงก็ตีหันสภาวะเหมือนวันได้เ้าห่างอีเต้ๆเลยค่ะเนาะห้องคาร์เหันย่างเยอะเลยค่ะ